การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน ซึ่งเป็นยุคข้อมูลข่าวสาร ให้ความสำคัญต่อการนำเอาสารสนเทศไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาเป็นอย่างมาก ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในระดับชุมชน ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐ เป็นข้อมูลสารสนเทศชุมชนอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญและมีประโยชน์ ซึ่งวันนี้เราจะเสนอให้เห็นในรูปแบบบางส่วนของการนำเอาข้อมูลจปฐไปใช้ประโยชน์ค่ะ ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือจปฐ คือข้อมูลในระดับครัวเรือนที่แสดงถึงสภาพความจำเป็นของคนในครัวเรือนด้านต่างๆ เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตที่ได้กำหนดมาตรฐานขั้นต่ำเอาไว้ว่า คนควรจะมีคุณภาพชีวิตในเรื่องนั้นๆอย่างไร จปฐเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้กำหนดรูปแบบของลักษณะของสังคมไทยและคนไทยที่พึงประสงค์ในอนาคตโดยกำหนดเป็นเครื่องชี้วัดความจำเป็นพื้นฐาน จปฐของคนไทย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คณะกรรมการพัฒนาชนบทแห่งชาติ กชช มีมติเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ให้กรมการพัฒนาชุมชน จัดเก็บข้อมูลจปฐในเขตชนบทเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึงปัจจุบัน การจัดเก็บข้อมูลจปฐ เริ่มจากการสำรวจข้อมูลในระดับครัวเรือน ซึ่งมีอาสาสมัครในชุมชน กรรมการหมู่บ้าน กรรมการชุมชน หัวหน้าคุ้ม ภายใต้การดูแลกำกับของคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลจปฐระดับตำบล เทศบาล เขต
การจัดเก็บข้อมูลจปฐของเราลำดับแรกเราก็เตรียมการเราจะเตรียมการในสองประเด็นคือหนึ่งเราจะเตรียมการในเรื่องคนคนเนี่ยเราจะแบ่งเป็นเราจะจัดเป็นผู้จัดเก็บ คณะทำงานแล้วก็ครัวเรือนเป้าหมายที่เราจะจัดเก็บ อันที่สอง เราจะเตรียมในเรื่องเอกสารแบบสอบถามแล้วก็เครื่องมือ ในการจัดเก็บ ต่อไปก็เป็นขั้น ขั้นจัดเก็บ เราก็ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจแล้วก็ทำแผนร่วมกันกำหนด วันเวลาจัดเก็บที่ชัดเจนแล้วก็มีการแบ่งกลุ่มแบ่งแบ่งครัวเรือนรับผิดชอบที่จะจัดเก็บ ขณะดำเนินการจัดเก็บคณะทำงานติดตามที่เราแต่งตั้งไว้จะออกติดตามให้คำแนะนำตลอดระยะเวลา เสร็จแล้วเมื่อจัดเก็บเสร็จแล้วก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งโดยทีมจัดเก็บที่แบ่งกลุ่มกัน
คณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลจปฐระดับตำบลจะส่งต่อข้อมูลจปฐ ที่จัดเก็บเป็นภาพรวมของตำบลส่งต่อให้คณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลจปฐระดับอำเภอซึ่งคณะกรรมการชุดดังกล่าวก็จะรวบรวมข้อมูลที่จัดเก็บส่งต่อคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลจปฐระดับจังหวัดโดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเป็นผู้รวบรวมประมวลผลและตรวจสอบความถูกต้องก่อนส่งต่อให้ศูนย์สารสนเทศกรมการพัฒนาชุมชนเพื่อจัดทำเป็นข้อมูลเพื่อการพัฒนาชนบทในระดับประเทศต่อไป ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในส่วนของภาคราชการนั้นสามารถที่จะนำเอาจปฐนี้ไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างไรบ้าง
เห็นของผมนะครับจปฐเนี่ยถือว่ามีประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าจปฐเนี่ยได้มาจากการที่เราส่งเจ้าหน้าที่ไปสำรวจ ข้อมูลถึงประชาชนโดยตรงนะเพราะนั้นก็จะมีข้อมูลโดยตรงของประชาชนเนี่ยมาเป็นฐานในการพัฒนา สำหรับผมเนี่ย ผมอยู่ที่ไหนผมก็ใช้จปฐเนี่ยเป็นเป็นตัวชี้วัดในการพัฒนานะครับเช่นผมมาอยู่ที่พนมสารคามเนี่ย ประการแรกเลยที่ผมทำก็คือว่าผมจะขอดูจปฐนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลเกี่ยวกับรายได้ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านของอำเภอพนมสารคามเนี่ยว่าเขามีรายได้ต่อคนต่อปีเนี่ยเท่าไหร่ ก็ถือว่าตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขฐานในการ ใช้เป็นตัวชี้วัดในการพัฒนาในการทำงานของข้าราชการในการทำงานขององค์กรบริหารราชการส่วนท้องถิ่นว่าในแต่ละปีนั้นมีการพัฒนามากน้อยแค่ไหนเช่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย ตัวเลขในรายได้ของประชากรในพื้นที่ของตำบลพนมสารคามในปี ห้าห้าหนึ่ง เนี่ยมีเท่าไหร่ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้กระบวนการในการพัฒนาในในในการพัฒนาอาชีพในการพัฒนาทุกด้านไม่ว่าจะเป็นอาชีพหรือสังคมก็ตามเราใส่กระบวนการในการพัฒนาเข้าไปนะครับพอครบปีเราก็ให้เจ้าหน้าที่ของเรานะครับซึ่งประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเนี่ยเข้าไปวัดอีกครั้งหนึ่งว่า รายได้ของประชากรในแต่ละพื้นที่นั้นมันมีเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับถ้าผลมันออกมาว่ารายได้ของเขาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยมันมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แสดงว่าอันนี้จะเป็นตัวชี้วัดว่าเราได้เดินมาถูกทางจปฐมันจะเป็นตัวชี้วัดว่าเราได้ทำงานมาถูกทางแต่ถ้ามันต่ำลงแสดงว่าเราทำงานไม่มีประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิผลเพราะนั้นก็ต้องปรับปรุงในการทำงานใหม่ ผมจึงบอกว่าจปฐเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะวัดการทำงานของเจ้าหน้าที่วัดความเจริญของสังคมวัดความเจริญไม่ว่าจะเป็นทางด้านสังคมเศรษฐกิจก็ตามเนี่ยสามารถวัดได้จากจปฐถ้าหน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยเอาจปฐไปใช้ในการวัดผลงานแล้วเนี่ยก็จะทำให้เรามีตัวชี้วัดที่ชัดเจนในการทำงานนะครับเราจะมีเป้าในการทำงานที่ชัดเจนยิ่งขึ้นผมจึงเห็นว่าจปฐเนี่ยมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาสังคมและก็เศรษฐกิจของชุมชนของหมู่บ้านด้วยนะครับ
ขององค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งใกล้ชิดกับชาวบ้านและมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในท้องถิ่นก็สามารถนำเอาข้อมูลจปฐนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ
เป็นพื้นฐานนะครับหรือจวทนะครับที่ได้มีการจัดเก็บนะครับในหมู่บ้านนะครับ ในส่วนของอบตนะครับก็ได้นำเข้าไปสู่นะครับในเรื่องของการประชุมของ หมู่บ้านนะครับในเรื่องของการจัดทำแผนชุมชนนะครับซึ่งทำให้หมู่บ้านได้ทราบปัญหานะครับของ แต่ละรายครัวเรือนนะครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ในหมู่บ้านนะครับก็ได้จัดลำดับความสำคัญของปัญหานะครับในเรื่องของ ความจำเป็นนะครับที่จะต้องแก้ไขของแต่ละครัวเรือนนะครับโดยจัดทำเป็นปัญหามานะครับตามลำดับ นะครับแล้วก็ได้บูรณาการนะครับในการจัดทำแผนนะครับแล้วก็มีการทำประชาพิจารณ์ในระดับตำบลนะครับเรียงลำดับความสำคัญ ในการทำแผนพัฒนาของอบต.ซึ่งแผนของพัฒนาของตำบลนะครับก็ได้นำมาจากแผนของชุมชนนะครับ
ประโยชน์ของการใช้ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในส่วนของประชาชนในชุมชน ประชาชนไม่สับสนในบทบาทเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งต่างคนต่างไปพูดงานของตนเอง ไม่มีจุดร่วม เมื่อมีจปฐทำให้ได้ใช้จปฐเป็นตัวเชื่อมงานที่เป็นอันเดียวกัน มีข้อมูลที่เป็นทิศทางเดียวกัน ทำให้ชาวบ้านไม่สับสน เรียนรู้งานพัฒนาได้เร็วขึ้น ชาวบ้านรู้จักปัญหาของตนเองแต่เดิมชาวบ้านอาจยังไม่รับสภาพปัญหา หรือให้ความสำคัญกับปัญหาที่ไม่ใช่โครงสร้างพื้นฐานมากนัก เมื่อมีจปฐเป็นตัวชี้วัดที่บอกแล้ว ชาวบ้านจะเริ่มเรียนรู้ปัญหาของตนเอง และถ้าเขายอมรับในปัญหาการแก้ไขก็จะง่ายขึ้น มีเป้าหมายในการพัฒนาทั้งในระดับครัวเรือนและหมู่บ้าน โดยจปฐหนึ่งจะเป็นตัวบอกถึงทางพัฒนาของครัวเรือน ยังขาดอะไรอยู่บ้าง ต้องพัฒนาอะไร และเมื่อดูจปฐสองจะเป็นตัวบอกถึงปัญหาของชุมชน กำหนดแนวทางในการพัฒนาหรือแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆ นั่นคือการวิเคราะห์ปัญหาทำแผนงานโครงการได้นั่นเอง มีการระดมทรัพยากรในชุมชนมาช่วยกันพัฒนา เดิมนั้นการพัฒนาจะรอแต่ความช่วยเหลือจากภาครัฐหรือจากผู้อื่น ประเมินผลได้ การทำงานต่างๆให้ครบกระบวนการนั้นจะต้องมีการประเมินผลงานด้วย ชาวบ้านสามารถประเมินผลได้อย่างง่ายเมื่อมีการสำรวจจปฐซ้ำในปีต่อมา ก็จะทราบถึงผลการพัฒนาว่าข้อที่ยังไม่บรรลุเป้าหมายนั้น มีความก้าวหน้าหรือมีปัญหาอุปสรรคใดบ้าง ที่ทำให้ไม่บรรลุตามเป้าหมาย มีหลักประกันระยะยาว ถ้าฝึกหัดให้ชาวบ้านยึดจปฐเป็นเป้าหมายที่จะต้องช่วยกันแก้ไขพัฒนา ซึ่งเป็นเป้าหมายระยะยาว ส่งเสริมให้ชาวบ้านมีกระบวนความคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์และเป็นประชาธิปไตย สรุปคือทำให้ชาวบ้านคิดเป็นทำเป็น ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญทำให้ชาวบ้านสามารถพึ่งตนเองได้ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของการนำเอาข้อมูลจปฐมาแก้ไขปัญหาความยากจนกันบ้างนะคะ อันดับแรกต้องนำข้อมูลมาดูก่อนว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหน โดยดูจากตัวชี้วัดที่ สามสิบ เรื่องรายได้เฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สองหมื่นสามพัน บาทต่อคนต่อปี คนที่มีรายได้ต่ำกว่านี้ถือว่าตกเกณฑ์ต้องได้รับการแก้ไข แต่ต้องวิเคราะห์ก่อนนะคะว่าเขามีศักยภาพที่จะช่วยเหลือตัวเองได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ เช่น เป็นคนชรา คนพิการ ก็ควรส่งข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ ส่วนคนที่มีศักยภาพพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ เราก็ควรจะหากิจกรรมทางเลือกเพิ่มรายได้ หรือลดรายจ่ายให้กับพวกเขาค่ะ
คุณลุงแก้วนะคะได้รับการช่วยเหลือโดยเป็นจักรยานเนี่ยนะคะสืบเนื่องมาจากการจัดเก็บข้อมูลจปฐ ทำให้เราได้ทราบว่าคุณลุงแก้วและครอบครัวมีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์คือมีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่นสามพัน บาท นะคะเราก็จะมาดูว่าครอบครัวคุณลุงลำบากยังไงอาชีพอะไรและก็จะให้การช่วยเหลือตามอาชีพที่คุณลุงถนัดเพื่อก่อให้เกิดรายได้ต่อไป
จักรยานไปทำอะไรคะ
ผมจะขี่ไปหาดูดวง ต่างบ้านต่างหมู่บ้าน
อ๋อ
เพราะเดินไปก็ไม่ไหว
ปกติมีอาชีพดูดวงอยู่เหรอคะ
ครับผมมีอาชีพดูดวง
แล้วจะทำให้พอได้จักรยานแล้วจะทำอย่างไอทำยังไงคะมันจะทำให้ลุงเป็นยังไงคะ
ก็ ก็ไปหา
หาลูกค้า
เออไปหาลูกค้า ก็ได้เงินเพิ่มขึ้นมา
ปกติวันดูได้กี่รายคะ
มันไม่แน่ครับบางทีก็ได้ห้าหกสิบบาทบางทีก็ได้ร้อยสองร้อยสามร้อยก็มี สี่ร้อยห้าร้อยก็มี
โอ้ถ้ามีจักรยานก็จะได้ไปไกลขึ้น
ครับ แล้วก็อีกอย่างมันก็ไปไม่ได้ทุกวันที่ไปถึงก็ไม่กี่หมู่บ้าน
รู้สึกยังไงคะได้จักรยานแล้ว
ก็ดีใจมากครับ
บทสรุปสุดท้ายคงไม่มีอะไรดีกว่าการนำเอาพระราชกระแสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะกรรมการอำนวยการงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและเจ้าหน้าที่เข้าเฝ้าถวายรายงานคุณภาพชีวิตคนไทยซึ่งกล่าวถึงข้อมูลจปฐไว้อย่างประทับใจว่าการดำเนินงานการพัฒนาแต่ก่อนใช้วัดด้วยสายตาบ้างเฉลี่ยไปตามความคิดเห็นที่ไม่เป็นเชิงสถิติบ้างทำไปเรื่อยๆบ้างแต่ตอนนี้ทางราชการเริ่มมีการสำรวจข้อมูลจปฐเป็นข้อมูลที่คิดว่าในขณะนี้ดีที่สุดแล้วดีในการเป็นฐานให้เริ่มต้นแก้ไขปัญหาเป็นข้อมูลที่ง่ายดูง่ายและเห็นด้วยที่มีการสำรวจข้อมูลจปฐมีการวัดเพื่อให้พบปัญหาซึ่งเมื่อรู้ปัญหาแล้วจะได้มีการแก้ไขปัญหาสำหรับการวัดนั้นจะตรงหรือไม่ตรงแน่นอนจะต้องมีการผิดพลาดบ้างก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ขอให้มีสิ่งที่จะช่วยชี้ให้ฝ่ายรัฐเข้าไปหาชาวบ้านได้ทราบปัญหาของชาวบ้านบ้างเมื่อเราทำจริงสำรวจจริงแล้วจะทำให้พบกับบุคคลที่ควรสงเคราะห์หรือทำให้พบกับปัญหาและเมื่อพบกับปัญหาแล้วจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเป็นสิ่งที่จะตามมาหลักการพัฒนาที่ควรจะคำนึงถึงคือช่วยเขาเพื่อให้เขาช่วยตัวเองได้การให้คำแนะนำเพื่อให้ชาวบ้านเรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหาด้วยตนเองจึงเป็นสิ่งสำคัญ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันอัชราเขียวภักดีขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ